มณีมายาออดิโอบุ๊กภูมิใจเสนอ นิยายเสียงจากซีรีส์ชุดแสนดวงใจเหมราช หนึ่งในจักรวาลเหมราชที่ทุกคนต่างคิดถึง นั่นก็คือเรื่อง คืนหวามชั่วนิรันดร์จากความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิดของอาแสนและเกิดขึ้นจากความเมาทำให้เกิดเรื่องราววุ่นๆระหว่างรักต่างวัยและรักต้องห้าม ไปร่วมลุ้นกันว่าคนสนิทของอาแสนจะสามารถฝ่าด่านความโหดของอาแสนไปได้หรือเปล่า และเรื่องนี้นะคะมีฉบับเต็มวางจำหน่ายที่เว็บ MEB Market เรียบร้อยแล้ว แฟนๆสามารถดาวน์โหลดสามารถอุดหนุนมณีได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะ แต่หากท่านใดที่ไม่สะดวกดาวน์โหลด สามารถรับฟังได้ที่มณีมายาออดิโอบุ๊กได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังมณีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับมณีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาละค่ะไปร่วมลุ้นเรื่องราวความรักระหว่างพี่เกดแล้วก็เขตแดนกันได้เลยค่ะ คืนวามชั่วนิรันดร์ตอนที่10จวบจนกระทั่งเวลาเลิกงาน เขตแดนแยกกับเจ้านายเสร็จ เขาก็กลับบ้านทว่าเห็นบ้านปิดเอาไว้และยังคงล็อกอยู่ดังเดิม แปลว่าเกตวดีไม่อยู่อย่างนั้นหรือ เขาคิด ก็ไหนบอกว่าจะทำกับข้าวไว้รอไง เขตแดนเอ่ยปากบ่นพลางวางกระเป๋าทำงาน ถอดเสื้อสูทพาดเอาไว้ที่โซฟาเหลือไว้แต่เสื้อเชิ้ตและพับแขนเสื้อขึ้นอย่างผ่อนคลาย จากนั้นเขาก็ออกมาเดินหาเกตวดีแต่ไม่พบ จึงเอาโทรศัพท์ออกมา เสียงโทรศัพท์ปลายสายดังขึ้นทว่าไม่มีการกดรับ เขตแดนก็รอรับสายอยู่นาน เอ้าทำไมไม่รับล่ะครับ กลับบ้านหรือเปล่าเนี่ยหมูน้อย เขาเรียกเกตวดีได้อย่างน่ารักเชียว และเมื่อไม่เห็นจึงได้เดินไปหาเกตวดีที่บ้าน บ้านซึ่งติดลำธารก็จริง แต่ข้ามสะพานไปอีกฝั่งไม่ไกลกันนักหรอก เพราะอีกฝั่งก็เป็นรีสอร์ทเช่นกัน พอมาถึงกุญแจบ้านไม่ได้คล้องเอาไว้ แสดงว่าเกตวดีอยู่ที่นี่ รองเท้าก็อยู่ เขาจึงเคาะเบาๆ เสียงเคาะประตูบ้านทำให้เกตวดีสะดุ้งจากภวังค์ใช่เธอเหม่อลอยเอาแต่ร้องไห้ เมียครับ พี่เกดเปิดประตูให้หน่อยไหนว่าจะทำกับข้าวรอไง เขตแดนเอ่ยขึ้นน้ำเสียงนุ่มและอ่อนโยน แต่นั้นทำให้เกตวดีถึงกับน้ำตาร่วง ภายนอกช่างโหดร้าย ขณะที่เขตแดนกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น หรือเพียงเพราะว่าเพิ่งจะคบกัน ได้ยินไหมครับเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า เขตแดนถามขึ้น เกตวดีจึงได้ลุกแล้วเดินไปที่ประตูทว่าไม่ได้เปิด หมูน้อย เปิดให้หน่อยสิครับ เป็นอะไรไหมเนี่ย หรือว่าหลับ ยิ่งเขาพูดหวานก็ยิ่งทำให้เธอร้องไห้ออกมาเสียงดังมากขึ้น และเขาได้ยินเสียงสะอื้นพอดี พี่เกดนี่ร้องไห้เหรอครับ เปิดสิ เปิดให้ผม เขตอ้วน กลับไปเถอะนะ สิ้นคำของเธอทำให้หัวใจของเขาหล่นไปอยู่ปลายเท้าแล้วล่ะ อะไรนะครับ หมายความว่ายังไง กลับไปเถอะนะ กลับไปในจุดเดิมของเรา จุดที่มันไม่มีอะไร พอเธอพูดจบเท่านั้นแหละ เขาก็ตกใจสิทีนี้ เหมือนกำลังบอกเลิกใช่ไหมเนี่ย นี่เพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นานเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น พี่เกดเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ไม่ พี่ไม่เปิด พี่อยากให้อ้วนกลับบ้าน ใครทำอะไรพี่เกดใครทำให้เป็นแบบนี้ เขาถามเสียงสั่นเล็กน้อย ขณะที่เขาก็ได้ยินเสียงสะอื้นของเธอ พี่ว่าเท่านี้ก็เพียงพอ ที่จะตัดสินใจได้แล้ว ว่าเราไม่เหมาะที่จะไปด้วยกัน พี่ไม่เหมาะสมกับเธอเลย ไม่เหมาะสมกับใคร มันเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ เขตพี่อ่อนแอ แบกรับไม่ไหว พี่ทำให้ทุกคนต้องมาเป็นขี้ปากไปกับพี่ มันแย่มากนะ ทุกคนหมายถึงใคร พ่อเลี้ยง โอ๊ตแล้วก็เธอ ทุกคนได้รับผลกระทบกันหมด พี่มันผู้หญิงมีราคี ไม่มีวันลืมอดีตได้หรอก ขนาดคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างพ่อเลี้ยง เป็นคนดี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ ยังถูกครหา แล้วเธออีกล่ะ ที่มาคบกับพี่มีแต่เสีย ใครตัดสินว่ามาคบกับพี่มีแต่เสีย ผมยังไม่ได้พูดสักคำ เปิดประตูคุยกันเถอะดี มองหน้ากันคุยกันให้รู้เรื่อง ไม่เขตกลับไปเถอะ ให้มันจบเถอะนะ พี่ไม่อยากทำให้เธอพ่อเลี้ยง หรือว่าออสต้องเป็นขี้ปากใคร เกตวดีพูดไปพลางน้ำตาก็ไหลไปพลาง ขณะที่เขตแดนน้ำตาคลอเล็กน้อย มันมีอาการเจ็บจี๊ดที่หัวใจเหลือเกิน พี่ไม่แคร์ผมเลย แต่พี่แคร์คนอื่น แคร์คนที่ทำให้พี่ไม่เคยมีความสุขเลย ผมทำให้พี่ไม่มีความสุขใช่ไหม เขตแดนเอ่ยออกมาพร้อมกับดวงตาแดงก่ำพยายามเก็บอาการทั้งสงสารและเสียใจ เขตไม่รู้ว่าพี่ต้องเจออะไรบ้าง พี่ไปต่อไม่ไหว ไม่อยากให้ใครมองเธอไม่ดี เรากลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมเถอะนะ ผมขอร้อง อย่าตัดสินใจเองคนเดียวแบบนี้ พี่ไม่ถามผมสักนิดว่าผมต้องการไหม พี่เลือกเองทั้งหมด ในขณะที่ผมจำเป็นต้องยอมอย่างนั้นเหรอ พี่คิดดีแล้ว พี่ไม่เหมาะกับเธอเลยเขต ไม่มีอะไรให้เธอภูมิใจที่เลือกพี่ สิ้นคำเขตแดนก็น้ำตาหยดลงพื้น เพราะเขาไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดได้ทำได้แต่เพียงยืนเอามือค้ำประตู และปล่อยให้น้ำตาไหล ขณะเดียวกันเขาไม่รู้หรอกว่าเธอเอาหน้าผากแนบประตูเอาไว้ แล้วร้องไห้เช่นกัน จะบอกเลิกผมเหรอ เราเพิ่งอยู่ด้วยกันนะ มันยังดีสักกว่า ปล่อยให้เวลานาน เราจะทำใจยากกว่านี้ ไม่ ผมจะไม่เลิก เขาตัดสินใจเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พี่จะทำเหมือนผมไม่มีหัวใจไม่ได้ ผมต้องการพี่ อย่าทำแบบนี้ เขต เราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมเถอะ เขตกลับบ้านได้ไหม พี่ขอร้อง ผมเป็นพี่น้องกับคนที่ผมเรียกว่าเมียไม่ได้อีกแล้ว ยิ่งเขาพูด เธอก็ยิ่งกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ จนต้องปิดหน้าร้องไห้เพื่อจะได้ไม่มีเสียง เธออยากให้เขาเป็นอิสระจากคำครหา ไม่ต้องมาแบกรับคำแย่ๆไปพร้อมกับเธอ แต่ดูเขาเถอะ พี่ไม่ต้องการเธอ เสียงเอ่ยผ่านประตูออกมาได้อย่างแผ่วเบาทว่าเขตแดนกลับได้ยินชัดเจน เขาคิดเผื่อใจเอาไว้ ถ้าหากไม่ใช่คู่กัน เขาจะไม่เสียใจ แต่ตอนนี้เขาตั้งรับไม่ทัน วันนี้คุยกันอย่างมีความสุข แต่ดูเวลานี้เถอะ บอกเลิกเขาเพียงเพราะเรื่องราวภายนอก หัวใจของลูกผู้ชายทำไมมันเข้มแข็งไม่ไหว ทำไมมันเสียใจขนาดนี้ แต่ผมรักพี่ เขาตอบกลับ พร้อมกับกดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ปล่อยให้มันไหลเอ่อออกมาช้าๆ จากนั้นเขาค่อยๆถอยเท้าออกมาให้ห่างจากประตู กระทั่งเดินลงจากบ้าน จังหวะเดียวกันนั้นเกตวดีทรุดลงไปนั่งกับพื้น และปิดหน้าร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ช่วงเวลาเดียวกันนี้ เขตแดนก็เดินกลับ พร้อมกับเอามือปาดน้ำตาอย่างไม่อายใคร แต่ก็พยายามกัดฟันทนที่จะไม่ร้องไห้ออกมา ตอนนี้เขาควรทำอย่างไรดี มันหมดหนทางที่จะไปต่อ ทั้งที่คิดว่าจะทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้น ให้ความรักนำพาให้เกตวดีลืมอดีต เขาหวังจะมอบความรักและความสุขตลอดไป อยากทำทุกๆวัน แต่สิ่งที่เขาเจอวันนี้ แผนชีวิตพังไม่เป็นท่า และเขาต้องมาเสียน้ำตาลูกผู้ชาย ให้กับการถูกบอกเลิกโดยไม่ทันตั้งตัว ขณะที่เขาเดินเข้าบ้าน เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นพอดี จึงพยายามสูดหายใจเข้าลึกๆ ทว่าพอเห็นเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์หราเท่านั้นแหละ ความเข้มแข็งเมื่อครู่ดันหมดลง เขาอยากจะร้องไห้ให้ผู้ชายที่เขารักและเคารพได้ยิน แต่ก็ไม่อยากให้เป็นห่วง จึงพยายามเก็บอารมณ์อย่างที่สุด ครับพ่อเลี้ยง น้ำเสียงของเขาฟังดูแล้วขึ้นจมูกชอบกล เหมือนคนเป็นหวัด แสนลักคิด วันนี้คงไม่ได้มากินข้าวด้วยกันใช่ไหม แสนลักจำได้ที่เขตแดนบอก ว่าเกตวดีทำกับข้าวไว้รอ ทว่าเมื่อได้ยินดังนี้ กลับทำให้เขตแดนกระพริบตาทีๆเพื่อไล่น้ำตา ครับ คงไม่ได้ไป เขตแดนตอบเสียงเรียบ งั้นก็ งั้นหลังมื้อค่ำก็ได้ มาช่วยตรวจงานที ดินเนอร์ให้เสร็จก็แล้วกัน ครับ เขตแดนตอบเสียงสั่น ซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลย โอเค งั้นเจอกัน สิ้นคำแสนลักก็กดวางสายก่อน เท่านั้นแหละ เขตแดนก็เอามือปิดหน้า และปล่อยน้ำตาให้ไหลจนสุด จากนั้นจึงทิ้งตัวลงนั่งกับพื้น ปล่อยความรู้สึกให้มันหลั่งไหลออกมาพร้อมกับความเสียใจ ความรักเมื่อไม่สมหวังทำไมมันเจ็บแบบนี้ เจ็บที่หัวใจราวกับถูกเข็มทิ่ม เขาถูกบอกเลิกทั้งที่ตัวเองไม่ผิด ไม่ได้ร่วมตัดสินใจด้วย เกตวดีคิดเอาเองทั้งสิ้น แล้วจะให้เขาถอยอย่างนั้นหรือ พี่จะกลัวยิ่งกว่าเดิม เมื่อไม่มีผม ไม่ต้องการผมเหรอ ได้ เขาพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำแปลกๆ ผมรักพี่ไปแล้ว จะให้ถอยเหรอ ไม่ใช่เขตคนนี้ เขาบอกตัวเองอย่างมาดมั่น แล้วเอามือลูบหน้า ก่อนจะลุกขึ้นเข้าห้องนอน เพื่อจะได้อาบน้ำหวังจะให้อารมณ์สงบลง ขณะเดียวกัน ณ บ้านของแสนลักษณ์เย็นมากแล้วเป็นเวลาที่มนัสวีจะดูแลเด็กๆ ป้อนข้าวอาบน้ำ ส่วนแสนลักษณ์นั่งตรวจงานที่ห้องทำงานชั้นล่างของบ้าน โดยมีคเชนกับอัสดานั่งตรวจเป็นเพื่อน อยู่ๆเสียงข้อความไลน์ของแสนลักษณ์ก็ดังขึ้น เขาจึงยกโทรศัพท์ขึ้นมาดู พี่เกดเหรอ แสนลักษณ์เอ่ยลอยๆ ก่อนจะเปิดดูข้อความ ซึ่งมันเป็นคลิปวิดีโอ และด้วยความที่ไม่คิดว่ามันคือคลิปที่ไม่น่าฟัง เขาก็เปิดซะเสียงดังเชียว ทั้งภาพและเสียงชัดมาก ทำเอาแสนลักษณ์ถึงกับอึ้งไป ในขณะที่คเชนกับอัสดาวางมือจากงานและนั่งฟัง ทุกคำนินทาว่าร้ายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลุดออกมาจากปากของแม่บ้านอย่างสนุก แสนลักษณ์ถึงกับมือสั่นเพราะความโกรธ พยายามตั้งใจดูจนจบ กระทั่งกำโทรศัพท์เอาไว้แน่น และกัดฟันด้วยความเดือดดาลจนเส้นเลือดนูนเด่น เขาประคองสติเอาไว้ให้มั่น ไม่ได้เอ่ยอะไรกับคเชนและอัสดา หวนคิดถึงน้ำเสียงของเขตแดนก่อนหน้านี้ เมื่อน้ำเสียงขึ้นจมูก ไม่ได้ร่าเริงหรือมีความสุขเหมือนก่อนหน้าที่จะกลับบ้าน คิดว่ามีอะไรหรือเปล่านะ จนกระทั่งได้เห็นคลิปนี้ทำให้ความสงสัยของเขากระจ่างขึ้น แสนลักษณ์สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วไลน์หาเขตแดน เพื่อว่าจะอ่าน ซึ่งโดยปกติด่วนๆจะไม่ไลน์เธอว่าจะโทรไปเท่านั้น แต่ดูแล้วน่าจะคุยกันไม่ไหวแน่ๆ มาหาพ่อหน่อยอ้วน แสนลักษณ์พิมพ์ข้อความไปด้วยคำอ่านที่อ่อนโยน และทำเอาคนอ่านถึงกับใจสั่นคลอนได้เลยทีเดียว ราวกับข้อความนี้มาพร้อมกับเสียงนุ่มๆอ่อนโยน เขตแดนอ่านแล้วถึงกับกัดฟันแน่น กดกลั้นความเจ็บปวดเอาไว้ สัมผัสได้ว่าแสนลักษณ์กำลังปลอบประโลม ครับ เขตแดนพิมพ์ข้อความตอบสั้นๆ แล้วก็เงียบไป เท่านั้นแหละแสนลักษณ์ก็นั่งรอ ในขณะที่เขตแดนแต่งตัวเสร็จในชุดแสนสบาย แล้วออกจากบ้าน ตรงไปหาพ่อเลี้ยงที่บ้านหลังใหญ่ ศูนย์กลางของครอบครัว ศูนย์กลางของหัวใจ พอมาถึงบ้านทั้งหลังก็เงียบ เห็นแต่รองเท้าของคเชนและอัสดา คิดว่าน่าจะอยู่ในห้องทำงานแน่ๆ เขาคิดก่อนจะเดินเข้าไปช้าๆ กวาดตามองให้ทั่ว ได้ยินแต่เสียงแม่บ้านอยู่ในครัว เขาจึงเดินไปที่ห้องทำงาน เขตแดนเคาะประตูเบาๆพอเป็นมารยาท ก่อนจะเปิดเข้าไปช้าๆ พลางก้มหน้าไม่สบตาใครเลย และในจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นเท่านั้นแหละ สบตาแสนลักเข้าพอดี นั่นก็ยิ่งทำให้เขตแดนดวงตาแดงก่ำ กัดฟันและปากสั่นระริก หายใจเข้าออกระรัว เหมือนคนกำลังกดกลั้นบางอย่าง แสนลักเห็นดังนั้นจึงลุกจากเก้าอี้ มองหน้าเขตแดนไม่วาง และเดินเข้าไปหาช้าๆ ขณะที่เขตแดนเดินแบบคนหมดเรี่ยวแรง ก่อนจะก้มหน้าลง พร้อมกับยกมือขึ้นปิดตาตัวเอง ตามด้วยเสียงสูดน้ำมูก ในฐานะหัวหน้าครอบครัว ย่อมรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น แสนลักจึงทำได้แต่เพียงประคองศีรษะของเขตแดนเอาไว้ แล้วกดซบที่หัวไหล่ มือหนาก็ตบที่ศีรษะเบาๆ
ผมรักเขา ผมรักเขาแล้วพ่อ
เขตแดนสารภาพด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แสนลักก็ได้แต่กัดฟันและกอดเอาไว้แน่น
ผมไม่ทันได้ตั้งรับ ผมเจ็บจังเลย ทำไมเขาใจร้าย เพราะโลกใบนี้ก็ใจร้ายกับเขา
แสนลักตอบด้วยน้ำเสียงกดต่ำและเบา
ผมผิดอะไร จะไม่ให้ผมพยายามหน่อยเหรอ ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ฉันก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย แต่เขาอาจจะไม่อยากเสียเวลา วันนี้เรายังคุยกันอยู่ดีๆอยู่เลย จำเมื่อเช้าได้ไหม ที่บอกว่าวันนี้อาจจะสุข พรุ่งนี้อาจจะมีปัญหา แต่ปัญหามันอาจจะมาเร็วไปหน่อย เขาแคร์คนอื่นมากกว่าคนข้างกาย ไม่แคร์ว่าผมจะรู้สึกยังไง เขาแคร์คนข้างกาย แต่อาจจะแคร์มากเกินไป จนอยากตัดปัญหา แล้วให้กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอย่างนั้นเหรอ ผมทำไม่ได้พ่อ เขาเป็นเมียผมนะ เขตจะถอยไหมล่ะ
แสนลักกระซิบถาม เขตแดนจึงส่ายหน้าแล้วเงยขึ้น แสนลักจึงประคองใบหน้าเอาไว้
ก็ถอยออกมามองเขาก่อน ถอยเพื่อให้รู้ว่าเขาไม่ได้ต้องการเราจริงๆหรือเปล่า หรือแค่อยากจบเพื่อลดคำครหา มองไกลๆอาจจะเห็นมุมที่กว้างกว่า ผมอ่อนหัดมากครับ เราทุกคนอ่อนหัดหมดแหละ บางทีความเจ็บปวดมันอาจจะทำให้เราเข้มแข็งก็ได้ ผมคิดผิดไหมที่เดินไปส่งพี่เกดวันนั้น แล้วตอนอยู่ด้วยกันรู้สึกคิดผิดไหมล่ะ ไม่ครับ งั้นก็ไม่ต้องเสียดายเวลา พี่เกดแค่สู้ไม่ไหว แค่ถอยสถานะ เขาไม่รักผมเหรอพ่อ เคยถามเขาไหมล่ะ
เขตแดนได้แต่ส่ายหน้า
เด็กน้อย ให้เวลาพี่เกดหน่อยนะ ถ้าเขาอยู่กับเราแล้วมีความสุข การถอยก็แค่ อาจจะอยากคิดอะไรสักหน่อย ผมกลัวตัวเองจะไม่ไหว ตอนนี้แกก็ไม่ไหว รักเขามากเหรอ ไม่รู้สิครับ นิ่งซะ
ได้ยินคำปลอบใจนี้เขตแดนก็พยายามฮึบพร้อมกับซับน้ำตาคเชนและอัสดาที่ฟังอยู่ก็เดินเข้ามาสวมกอดทั้งสองเอาไว้น้อยนักที่จะได้เห็นภาพหนุ่มๆทั้งสี่กอดกันเพื่อปลอบใจทุกคนมีความดิบเถื่อนห่ามและแข็งแกร่งอยู่ในตัวสูงมากแต่ความรักหนอที่ทำให้อ่อนแอได้ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวพ่อเองเกิดมาจนเป็นหนุ่มกระทั่งอายุป่านนี้ไม่เคยต้องเสียน้ำตาหรือว่าอ่อนแอหรอกนอกจากตอนมีความรักหลังจากที่ปลอบใจกันเสร็จเขตแดนค่อยๆมีสติกลับมาทว่าดวงตายังคงแดงก่ำและน้ำเสียงขึ้นจมูกทว่าเพื่อให้เขตแดนเข้าใจในการตัดสินใจของเกตวดีแสนลักษณ์จึงเอาคลิปที่ได้รับนั้นเปิดให้เขตแดนดูและทำให้ช็อกไปเลยเมื่อได้ยินคำทุกคำที่เปล่งออกมาทุกคนโดนเหมารวมหมดยกเว้นก็แต่ไม่มีชื่อของคเชนร่วมด้วย ว่าให้เขตแดนยังไม่พอยังพ่วงพ่อเลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่ของที่นี่อีกไม่อยากเชื่อว่าพ่อเลี้ยงจะแบกคำเหล่านี้เอาไว้แล้ววางเฉยแต่อย่างที่บอกเกตวดีเป็นผู้หญิงคงยากที่จะรับไหวแล้วพอมาตอนนี้เถอะมาคบกับเขตแดนเธอก็โดนตอกย้ำอีก
ผมเกลียดคำนี้จังร้อยผัวพันผัว ผมเท่านั้นที่รู้ว่ามันไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้นะไม่มีอะไรยืนยันหรือว่าการันตีว่าเจ๊แก่เคยหรือว่าไม่เคยถ้าเจ๊ไม่พูด ถามผมสิป๋าแล้วผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องผ่านใครหรือว่าไม่ผ่าน ต่างคนต่างความคิดบางคนคาดหวังให้ผู้หญิงบริสุทธิ์ผุดผ่องเพื่อผู้ชายพอไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกมองแบบเนี้ยร้อยผัวพันผัวในขณะที่ผู้ชายไม่ได้บริสุทธิ์ไว้เพื่อพวกเธอเหมือนกันกว่าพวกปากเปราะจะเจอคนที่ใช่ก็ไม่ได้เก็บความบริสุทธิ์เอาไว้ให้คนสุดท้ายของชีวิตหรอกเราทุกคนต่างผ่านอะไรกันมาทั้งนั้นแหละ ผมไม่แคร์แล้วผมรู้ดีว่าพี่เกดไม่ เขาเจ็บนะเขตไหนจะคลิปนี้ก็ตอกย้ำอีกแล้วพ่อเจ็บไหมที่ถูกคนมองแบบนี้ อย่างที่เคยสอนเราเปลี่ยนความคิดของคนไม่ได้หรอกต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเอง แล้วถ้าเราเปลี่ยนความคิดของตัวเองไม่ได้ล่ะหากได้ยินบ่อยๆซ้ำๆเราก็รู้สึกแย่ หากสุดท้ายแล้วมันไม่ไหว ก็ไล่ออก
คเชนแทรกขึ้นเสียงเข้มทำให้แสนลักเหลือบมอง
มันไม่ควรเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะกับใครต่อให้ไม่ใช่เราพรุ่งนี้คงต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันหน่อยเช่นจัดการแล้วกัน ทำไมผมอะ ถ้าป๋าจัดการเดี๋ยวจะหาว่าร้อนตัว เปล่าหรอกผมมันนักเลงแต่ผมใจร้ายนะพี่เชนใจร้ายนะใช่แต่ถ้าหากพ่อได้เด็ดขาดก็ยืนหนึ่งเลยละ
อัสดาแทรกขึ้น
เอาไว้พ่อจะเก็บไม้เด็ดไว้ทีหลัง ก็ได้ครับจะเชือดไก่ให้ลิงดู
คเชนรับคำก่อนจะเอามือลูบผมเขตแดนเบาๆทั้งรักสงสารและเอ็นดูระคนกันเพราะเคยผ่านมาก่อนและกว่าความรักจะลงตัวก็ทำเอาเสียน้ำตาไปเช่นกันอัสดาก็นั่งอีกด้านได้แต่อบแขนกอดรอบคอของเขตแดนเอาไว้
นานๆทีจะได้เห็นผู้ชายแบบพวกแก นั่งกอดกันนะเนี่ย
แสนลักแซวพอให้ได้ยิ้มออกมาได้ เท่านั้นแหละสามหนุ่มก็ผงะออกจากกันทันที แล้วปรับสีหน้าให้เป็นปกติทำให้แสนลักถึงกับยิ้มออกมา ก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาไลน์หามนัสวี
น้องวี ให้พี่เลี้ยงดูแลเด็กๆ แล้ววีไปหาพี่เกดหน่อยนะ
เกิดอะไรขึ้นกับพี่เกดล่ะคะ
สองคนเลิกกันนะ
แสนลักพิมพ์ไปสั้นๆเท่านั้นแหละ เธอก็เดาได้ทันทีและไม่ถามต่อ ได้แต่พิมพ์ข้อความตอบรับ ค่ะ เดี๋ยววีไป แน่นอนว่ามนัสวีก็ต้องไปเป็นกาวใจให้กับฝั่งเกตวดี เป็นคราวที่มนัสวีจะทำให้เกตวดีมั่นใจในตัวเอง และมีความสุขกับครอบครัวเท่านั้นพอ อย่าได้สนใจพวกปากหอยปากปูอีก จากนั้นแสนลักก็วางโทรศัพท์ สูดหายใจเข้าลึกๆ มองเขตแดนที่ทำหน้าเศร้าด้วยความสงสาร แต่ผู้ชายนะปลอบเท่านี้ก็พอ เพราะเข้มแข็งเร็วกว่าอยู่แล้ว หากปลอบซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็จะยิ่งทำให้อารมณ์ดำดิ่งไม่เป็นอันทำอะไร และเช่นเดียวกัน ช่วงค่ำนี้สี่หนุ่มหมกตัวอยู่ในห้องทำงาน ทุกคนพยายามอยู่กับเขตแดนเพื่อไม่ให้เหงา ไม่ให้กลับบ้านเวลานี้ กระทั่งดินเนอร์ร่วมกันจนแล้วเสร็จทว่าก่อนกลับ เขตแดนก็ขอดื่มสักขวด เพื่อระบายความเครียด โดยมีทุกคนดื่มเป็นเพื่อน จากหนึ่งขวดกลายเป็นนับไม่ถ้วน พอกลับบ้านก็ถืออีกขวดกลับไปด้วย โดยมีอัสดาเดินเคียงข้าง ไม่ยอมทิ้งเพื่อนไปไหน เดินไปพลางก็ยกเครื่องดื่มกระดกไปพลาง
เดินดีๆ
อัสดาบอกพร้อมกับประคองไปด้วย
โอเค ไม่เมา วันที่มึงบอกว่าไม่เมา มึงก็พลาดพลั้งแบบนี้แหละ
อัสดาพลั้งปากพูด จนเขตแดนเหลือบมองหน้าแล้วยกเครื่องดื่มขึ้นดื่มซะเลย
ตอนนี้ไม่เมา แค่อยากดื่ม
เขตแดนเอ่ยด้วยน้ำเสียงออแอลิ้นพันกัน
ไปไปไปเดิน จะถึงบ้านละ
อัสดาบอกอีกครั้ง ก่อนจะพยุงกันไปจนถึงบ้านของเขตแดน ส่งถึงบ้านยังไม่พอ ยังต้องส่งถึงที่นอนไปเลย
เอาขวดมา พอแล้วมึง จะดื่มให้หมดก่อน
เขตแดนไม่ยอมและคว้าขวดเครื่องดื่มมาดื่มต่อ
มึงไม่ต้องเลย นอนเถอะ พรุ่งนี้อาจมีเรื่องให้ต้องจัดการ นี่กูอุตส่าห์มาส่งนะ
สุดท้ายเขตแดนก็รับฟัง ก่อนจะคลานขึ้นที่นอนทั้งที่ไม่ได้ถอดรองเท้า จากนั้นก็ฟุบหน้าไปกับหมอนแล้วเงียบ ก็ไหนว่าไม่เมา อัสดาคิด
ไอ้เขต ไอ้เขต
อัสดาลองเรียกดูทว่าเขตแดนกลับยกมือขึ้นเพียงเล็กน้อย
ไอ้โอ๊ตกูรักเขาอะมึง
เสียงอู้อี้และสั่นเครือดังออกมาให้ได้ยินแต่หลับตา
เออ รู้แล้ว พี่เกดจะรักกูไหม มึงถามเขาหรือยังล่ะ
มีแต่เพียงเสียงอื้ออึงในลำคอ คล้ายกับไม่มีแรงจะพูด อัสดาจึงโน้มตัวส่องหน้าว่าเขตแดนหลับหรือเปล่า
เขต ไอ้อ้วน หลับหรือยังวะ
อัสดาลองปลุก หากแต่เพื่อนรักหลับไปแล้ว ตามด้วยเสียงกรนเข้ามาแทนที่ทำเอาอัสดาถอนหายใจและถอดรองเท้าให้
เพื่อนเอ้ยเพื่อน ความรักมันเจ็บแบบนี้เหรอวะ ถ้าไม่รักมันจะดีสักกว่าไหมวะ
อัสดาเอ่ยลอยๆ เหมือนถามตัวเองมากกว่า จากนั้นจึงได้เอามือลูบศีรษะเพื่อนเบาๆ ก่อนจะออกจากห้อง ปิดไฟปิดบ้านให้เป็นอย่างดี ช่วงเวลาที่เขตแดนกำลังหมกมุ่นกับความเสียใจจนเมามาย ใช่ว่าเกตวดีจะมีความสุขกับการทำเช่นนี้ พอบอกเลิกก็คิดว่ามันจะจบ จิตใจจะกลับมาเป็นปกติ แต่เปล่าเลย เวลานี้เธอได้แต่นั่งร้องไห้ ตาบวมแดง คิดถึงและสงสารเขตแดน ก่อนหน้านี้มีมนัสวีมาปลอบใจด้วยตัวเอง ให้กำลังใจ บอกว่าคนที่สำคัญที่สุดคือคนที่เขารักเราไม่ใช่คนอื่น ขณะที่คำว่า
แต่ผมรักพี่
ดังก้องอยู่ในความจำของเธอไม่ลืม เขารักเธอ รักสาวแก่คนนี้เขาให้แล้ว ส่วนเธอล่ะรักเขาไหม ทำไมถึงได้ไล่ ทำไมถึงได้บอกให้ถอยแล้วกลับไปเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม และในที่สุดทำไมต้องแคร์คนอื่น จนทำให้คนที่รักตัวเองต้องเสียใจ ถามตัวเองว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ไม่ได้ เธอทำไม่ได้หรอก และต้องมานั่งเสียใจแบบนี้อย่างไรล่ะ พี่ขอโทษเขต เป็นแบบนี้อาจจะดีกับเรา เขตจะได้ไม่ต้องโดนใครว่าแบบนี้ รวมถึงพ่อเลี้ยงแล้วก็โอ๊ตด้วย เธออยากจะตัดใจ แต่จะทำได้อย่างไร ในเมื่อออกจากบ้านก็คงจะได้เห็นหน้ากัน ในเช้าวันต่อมา เมื่อคนที่รักทั้งสองถูกทำร้ายจิตใจ ในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุด ควรลุกขึ้นมาปกป้องทั้งสองคนอีกครั้ง ด้วยการให้คเชนเรียกประชุมด่วน ทั้งผู้บริหารทุกระดับของรีสอร์ท พนักงานรีสอร์ท หัวหน้าคนงานในไร่ ห้องประชุมใหญ่บรรจุเพียงพอก็เรียกเข้าไปให้หมด เมื่อทุกคนนั่งพร้อมหน้า ยกเว้นสองคนสำคัญที่ก่อเรื่องเมื่อวานยังมาไม่ถึง คเชนก็เดินมายืนอยู่ตรงกลาง เบื้องหลังคือจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ยังไม่ได้มีภาพอะไร คาดว่าน่าจะมีการฉายอะไรให้ทุกคนได้ดู
มาแล้วครับ
บอดี้การ์ดเข้ามากระซิบบอกคเชน
พาเขามาตรงนี้
คเชนสั่งเสียงเรียบ และจ้องหน้าทุกคนเขม็ง พลางกัดกรามแน่น จนทุกคนเห็นสันกรามที่นูนเด่นเลยทีเดียว
ครับ
ว่าแล้วบอดี้การ์ดของพ่อเลี้ยงแสนรักจึงออกไปตามสองสาวที่ก่อเรื่องเมื่อวาน ทั้งคู่เดินเข้ามาพร้อมกับก้มหน้า มือประสานกันเอาไว้ด้วยความหวาดกลัว ขณะที่คเชนเปิดคลิปวิดีโอ แล้วส่งภาพเข้าจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ทันที ทุกคนในห้องประชุมเห็นเหมือนกันหมด ภาพชัดเจนแม้จะถูกช้อนถ่ายจากเบื้องล่าง ไหนจะคำพูดที่น่ารังเกียจต่ำตมจนคนในห้องประชุมถึงกับมองหน้าแม่บ้านและพนักงานเจ้าปัญหา ซึ่งทั้งสองกำลังสั่นด้วยความหวาดกลัว น้ำตาปริ่มพร้อมจะร้องไห้คเชไม่พูด แต่ปล่อยให้ทุกคนได้ดูภาพและเสียงให้เต็มตา เป็นอุทาหรณ์ว่าควรพ้นมลพิษนี้ออกมาหรือเปล่า โดยเฉพาะมลพิษหรือว่าคำต่ำๆนั้น เอ่ยถึงนายใหญ่ผู้ให้เงินเดือนตัวเอง
เรื่องแบบนี้มันเกินควบคุม มันสนุกจนห้ามกันไม่ได้ แต่ไม่ควรมีชื่อของพ่อเลี้ยงร่วมอยู่ในวงนั้นด้วยซ้ำ ที่สำคัญเมียพ่อเลี้ยง ผมต้องรู้สึกยังไงวะ รับเงินเดือนจากเขา แต่เขากลับเป็นขี้ปากของพวกคุณ ยอมรับกับผมตรงๆในตอนนี้ แมนแมนคุณรักพ่อเลี้ยงไหม หรือว่าแค่รับเงิน เจ้านายจะเป็นยังไงก็ช่าง ฉันสนุกขอแค่ได้เมา คันปากยิกยิก
คเชนพูดขึ้นกับทุกคนไม่ได้เจาะจงใคร และในจังหวะเดียวกันนั้น เขตแดนก็เข้ามาพร้อมกับอัสดา พรางมองหน้าสองสาวอย่างเอาเรื่องก่อนจะเสริมขึ้น
เราอยู่ไร่นี้มาตั้งแต่หนุ่มน้อย บางคนตั้งแต่ยังเด็ก เราดูแลกันแบบครอบครัวมาโดยตลอด ขาดเหลืออะไรช่วยกัน ไม่ผูกพันกันเลยเหรอ ไม่ต้องรักกันก็ได้นะ แต่ช่วยเคารพซึ่งกันและกัน รักและซื่อสัตย์ต่อองค์กรของตัวเองไม่ได้เหรอ
เมื่อพูดจบ เขตแดนก็เดินไปหาแม่บ้าน
พี่เกดมีผัวบนหัวน้าเหรอ ดูหนักแทน เป็นเดือดเป็นร้อน
คเชนแทรกขึ้นอย่างเหลืออด เปล่าค่ะ แม่บ้านตอบเสียงสั่น
น้าอยู่มานานมากนะ ตั้งแต่พี่เกดยังสาว ไม่อยากเชื่อว่าจะทำร้ายกันด้วยคำพูดแบบนี้ ทุกคำในคลิป มันต่ำตมมากรู้หรือเปล่า
เขตแดนต่อว่ายังเหลืออดเช่นกัน น้าขอโทษค่ะนายเขต แม่บ้านเริ่มตาแดงก่ำและมีน้ำตาคลอเล็กน้อย
คนพูดน่ะสนุก เหมือนพ่นสิ่งสกปรกออกจากปาก โดยไม่ได้สนใจว่าใครจะเปื้อน และกลิ่นเหม็นเน่านั้นมันจะอยู่กับเขานานแค่ไหน ไม่ได้มานั่งคิดหรอก ไม่ใช่แค่กลิ่นนะ แต่มันกลายเป็นบาดแผลนานแค่ไหนไม่รู้ ถ้าผมทำให้น้ากับเธอ มีบาดแผลบ้าง มันจะเป็นยังไง
นายเขต
น้าคงจะเกลียดพ่อเลี้ยงกับพี่เกดมากใช่นะ
เขตแดนถามและยิ้มแสยะ เปล่า เปล่านะไม่ได้เกลียด เธอแก้ตัวพลางร้องไห้ ก็แง่ละ จะโดนไล่ออกอยู่แล้ว จะให้บอกรักยังไงก็ยอม
แต่ไม่ต้องรักก็ได้
เสียงดุเข้มดังขึ้น พร้อมกับบอดี้การ์ดเดินนำเข้ามา ปรากฏเป็นเจ้านายใหญ่ ในชุดเสื้อลายสกอตกางเกงยีน เหมือนคนจะเข้าสวน แสนลักเดินมาหยุดยืนอยู่ด้านหน้าเช่นกัน
เรื่องนี้มันคาราคาซังกันมาหลายปี จะเรียกว่าแก้ตัวก็ได้นะ การเป็นขี้ปากคนมันไม่มีหลักฐานมาหักล้าง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ใช่หรือเปล่า ฉันดูแลทุกคนที่นี่ ไม่ใช่ทำเพื่อให้ทุกคนมารัก แค่อยากให้ภูมิใจที่ได้มีงานทำไม่ตกงาน ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเอง สิ่งไหนที่ไม่ใช่หน้าที่ ไม่ควรยื่นมือยื่นเท้าเข้าไปก้าวล่วง
ฉันขอโทษค่ะพ่อเลี้ยง
มันก็อาจจะสายเกินไปหน่อย
พอพ่อเลี้ยงเอ่ยเช่นนี้แม่บ้านถึงกับตกใจ
นานมาแล้วที่ไม่ได้ปลดคนออก คราวนี้คงต้องขอปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง และผู้จัดการที่ถูกครหามาหลายปี จนกระทั่งโดนตอกย้ำด้วยคลิปเมื่อวานนี้ ทุกคนถูกเอ่ยในคลิปตกเป็นจำเลยทั้งหมด เพราะสนุกปาก และคนที่เสียใจที่สุด คือคนที่ทุกคนรู้ ว่าเขาเป็นพี่สาวฉัน คือพี่เกดถ้าน้องวีมาเห็นคลิปนี้ ก็คงจะเสียใจไม่แพ้กัน แค่ไม่เอาให้ดู
สิ้นคำแสนรักก็เหลือบมองสองคนที่ยืนอยู่ ซึ่งทั้งคู่ก็เอาแต่ยืนร้องไห้
เธอสองคนไม่รู้หรอก ว่าก่อนที่ตัวเองจะมายืนร้องไห้ตรงนี้ ใครที่เสียน้ำตากับคำพูดของเธอบ้างน้าก็อายุมากแล้วนะ อยู่มานาน มันไม่ได้ทำให้มีวุฒิภาวะมากพอที่จะยับยั้งปากหน่อยเหรอ
น้าขอโทษค่ะพ่อเลี้ยง ว่าแล้วแม่บ้านก็ยกมือไหว้แสนรักทันที
โลกเราในยุคนี้ ตายเพราะปากมาก็เยอะ ใครทนได้ก็อยู่รอด ใครทนไม่ได้ก็โน่นผูกคอตาย จะต้องให้มันเกิดขึ้นเหรอ และถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ จะสาแก่ใจเธอสองคนไหม
พ่อเลี้ยงเริ่มถามน้ำเสียงเข้มและเครียดขึ้น พลางจ้องเขม็ง
เปล่าค่ะพ่อเลี้ยง เราไม่ได้คิดแบบนั้น ไม่มีหลักฐานมาหักล้างความคิดนี้ ใครจะเชื่อว่าไม่คิด ใครจะเชื่อว่า